ส่งมอบควายกันครับพี่น้องครับผมส่งมอบควายครับผม
ตัวนี้ 2 ล้าน 5ตัวนั้น1 ล้านโอ้โห สุดยอดเลยครับเอาละเสี่ยบอยไปไหนนะฮะ
ขออนุญาตเบิ่งเงินก่อนนะครับขออนุญาตเบิ่งเงินก่อน
อ๋อโอ้ พี่ก็เห็นทองเมื่อกี้
นี่ครับพี่น้องครับเงินอีหลีเลยครับผม
เสี่ยบอยไม่มารับเงินแล้วก็เอากลับบ้านไปเองเลย
เท่าไหร่อยู่นี่ อยู่นี่ไรมาไหนครับ 3 ล้าน 5ครับ3 ล้าน 5ครับพี่น้อง
โอ้ วันนี้เสี่ยบอยรับทรัพย์3 ล้าน 5เน็ตเลยครับพี่น้องดีใจด้วยถ่ายรูปครับ
ยินดีกับท่านผู้ให้ผู้รับ
ไลฟ์สดไปให้หมดครับณวินาทีนี้ที่สนามมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับมีการส่งมอบควาย2ตัว ตัวใหญ่คือตัวแม่ ในราคา2 ล้าน 5และตัวลูก1 ล้านบาทถ้วน วันนี้ย้ายจากแพรวาฟาร์มกาฬสินธุ์ไปยัง ทุ่งเศรษฐีฟาร์มศรีสะเกษครับดีใจด้วยครับโอ้โห
ครับผมยินดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับในการส่งมอบควายกันในวันนี้นะฮะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โหยอมรับว่าสุดยอดจริงๆมีหน้าเรา งานครั้งนี้เนี่ยแพรวาฟาร์มอยู่นู่นน่ะไม่ยอมเข้ามาข้างในเลย
เนี่ย แล้วแค่บอกว่าเสี่ยบอยไม่มาแล้วฮะเนี่ย นี่ฮะ
เพราะ
วันนี้
กำนันพูดดีมากเลย
โอ้โห
กำนันพูดดีมากมาหอมแก้มพี่หน่อย
เมื่อวานนี้เสี่ยบอยไปแจกบนเวที นะฮะวันนี้
มา
เชิญท่านดรครับ
ครับ
ท่านดรครับ
ครับ
ไปเวทีใช่ไหม
จากเสี่ยบอยแพรวาฟาร์มออกมาบนเวทีนะครับ
เอาบนเวทีครับ บนเวทีครับมอบสนับสนุนงานครับโอ้โห
ขอบคุณมากๆครับ
น้องชายคนนี้พูดจริงทำจริงเสมอ สวัสดีครับ
ดีครับผม มีอะไรจะพูดครับเสี่ยบอย
สวัสดีครับโอ้โห
อ๋อนับตังก่อน
เดี๋ยว
ขอโทษเสี่ยบอยผมเปลี่ยนจากเงินเป็นสร้อยได้ไหมฮะ
มีกระสอบไหมมีกระสอบไหม
นั่นลงขยับนิดนึงครับ
นะ
มานี่นะ
ขออนุญาต
โอเคครับ
เสี่ยบอยมานี่ครับ
รับแทน บอกโก้เนี่ยนะฮะอ้าวนะ
อย่าบอกนะว่าอยู่ครบ
เอาละฮะเอางี้กำนัน มาเป็นพยานหน่อยมาพูด
มาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ปากดีนะเราปากดีต่อไปมาพูดบ่อย
นี่แหละเขาเรียกว่าปากเป็นเงินเป็นทอง นะฮะ
ๆขอบคุณมากในน้ำใจของแพรวาฟาร์มเสี่ยบอยนะครับ
กำนันบินบอระบือของเรานะครับ พี่น้องชาวควายรู้จักกันดีนะฮะ
สนับสนุนงานครั้งนี้ 10,000 บาทป้าปานนับแล้ว นะครับ หมื่นที่สอง
ครับผม
อันนี้คือแค่ 10% ที่จะให้นะ
นะฮะ
เราไม่ใช่
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ไม่ใช่
เขาเห็น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มือที่สามขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ1 2 3
เอา ไหนๆกำนันบินมาแล้ว
โอเคครับ
กับเสี่ยบอยมีความในใจอะไรบ้าง ที่มอบเงินให้30,000นี้เกิดจากอะไรฮะ
ก็ไม่ บ่มีเรื่องเกิดนะครับผม พวกเกิดจากงานแล้ว ทุกงานมีค่าใช้จ่ายครับ เรามีพ่อใส่ใจพี่น้องมักหอมในเรื่องตัวควายของเราครับผมก็ขาย แล้วก็แบ่งพี่น้องไปเลี้ยงแล้วก็ แต่บ่รู้ครับค่าใช้จ่ายกับซอยเหลือครับเพราะว่าทุกงานมีค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
งานปีบ่มีครับ นะครับกับบอกอย่างก็คือผมก็เป็นคนกาฬสินธุ์เป็นคนละเอียดมาได้แฟนกาฬสินธุ์ก็ถือว่าเป็นงานนี้คือจัดงานในที่ม.กาฬสินธุ์ ผมก็รับเด็กนักศึกษาฝึกงานอยู่ ก็เลยแบบ เรื่องขายเป็นธรรมดาครับเรื่องเงินเรื่องทองเลี้ยงควายแต่คือ ที่จริงแล้วคือให้พี่น้อง ฮักหอมกันรักกันเนี่ยดีสุดแล้วครับผม เชิญหน้ากันครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเสี่ยบอยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจากน้ำใจเสี่ยบอยมากๆนะครับ กำนันบินครับ
ฟังกำนันบินสักหน่อยรู้สึกยังไงงานนี้รู้สึกยังไงครับ
เชิญครับ เสียงแหบไม่ได้คนนี้เหมือนเสียงใหญ่แหบๆหน่อย
เอ๊ะไม่ได้เป็นโฆษกทำไมเสียงแหบล่ะ
เสียงแหบครับเพราะดูแลด้านหลังแทนท่านดรกับนรงค์ครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับเห็นพี่น้องชาวควายมามากหน้าหลายตานะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับทั้งมีการส่งมอบ ทั้งมีการซื้อขายนะครับสำหรับวงการควายในวันนี้นะครับถือว่ายินดีนะครับทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับสำหรับนะครับเจมานะครับซื้อจากเสี่ยบอยนะครับ ด้วยราคา3,500,000 บาทนะครับมื่อนี้นะครับเสี่ยบอยก็สนับสนุนนะครับงานของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับควายยักษ์ควายแคะนะครับ 30,000 บาทนะครับถือว่าเป็น หัวใจของพี่น้องชาวควายทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานนะครับขอให้พี่น้องชาวควายนะครับทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้นะครับไปน้ำกันครับยางน้ำกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกำนันบินบารมีแล้วก็เสี่ยบอยจากแพรวาฟาร์มนะครับแหมครับท่านดรเป็นไงฮะ
ครับ ต้องขอบคุณในน้ำใจของเสี่ยบอยเราต้องบอกว่าน้องชายคนนี้เนี่ยไม่เคย มีสักครั้งที่ไม่มีน้ำใจต่อพี่น้องชาวควาย